กำลังใจ น้ำใจ มีไว้แบ่งปัน ไม่จำกัดกาล ไม่จำกัดหมู่เหล่า ไม่จำกัดผู้คน เราสามารถที่จะแบ่งปันน้ำใจและกำลังใจออกไปยิ่งมาก ยิ่งกว้างไกลเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะการให้เพื่อให้ ให้ที่ดีที่สุดนั่นก็คือให้กำลังใจที่ดีต่อกัน ให้ความรักความเมตตาต่อกันนั่นเอง ฝากไว้ให้คิด แบ่งปันข้อคิด การให้ค่าให้เกียรติผู้อื่นนั้น เป็นสิ่งที่มนุษย์เราพึงมีต่อกัน แต่ถ้าณเมื่อไหร่ที่การให้ค่าให้เกียรติผู้อื่นนั้น กลายเป็นตัวเราเองที่ถูกด้อยค่าเสียเอง เราก็หยุดได้เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องฝืนที่จะไปต่อ เพราะว่าเราได้อยู่ในจุดที่ให้แล้วนะคะ เมื่อการให้เราได้ให้ไปแล้ว แต่ไม่ได้แปลว่าทุกการให้นั้นจะได้รับการตอบรับแบบไหน แล้วตีกลับมาแบบไหน อันนี้ก็ให้พิจารณากันเป็นตามสถานการณ์นั้นๆ โอเคค่ะ ข้อคิดแลกเปลี่ยนฝากไว้ให้คิด คนจิตใจสูงจะไม่มองว่าใครต่ำ คนจิตใจต่ำจะไม่เคยมองใครว่าสูง เพราะคนที่จิตใจสูงนั้นจะมองหาแต่สิ่งดีๆในตัวผู้อื่นเสมอ ส่วนคนที่มีจิตใจต่ำนั้น แม้จะมองเห็นสิ่งดีๆในตัวผู้อื่น เขาก็จะเอามาแปรเปลี่ยนให้มันต่ำลงจนได้ ไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่จิตใจสูงมักจะอยู่ในหมู่ของคนที่คิดดีคิดแต่บวกอยู่เสมอ ฝากไว้ให้คิด ให้เพื่อให้ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง แต่เมื่อไหร่ที่เราให้แล้วคาดหวัง เตรียมตัวผิดหวังได้เลย เพราะว่าทุกการคาดหวัง แม้ว่าการให้ของเรานั้นเราให้เพื่อหวังดี แต่ในความหวังดีนั้นมันก็ยังอยู่ในโหมดของการคาดหวัง เพราะฉะนั้นถ้าเราหวังดีหรือใดๆก็แล้วแต่ในการให้ด้วยความหวังดี แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะสมหวังหรือมันจะเป็นไปดังสิ่งที่เราหวัง เพราะฉะนั้นให้เพื่อให้ไม่ต้องหวัง เมื่อไม่หวังไม่คาดหวังก็ไม่ต้องผิดหวัง แบ่งปันข้อคิดแลกเปลี่ยน ขอบคุณค่ะ ยามที่เราได้รับโอกาสและความเมตตาจากใครๆ อย่าลืมที่จะส่งต่อและแบ่งปันต่อๆไป เมื่อได้รับความรักความเมตตาจากใครๆ อย่าหลงสำคัญตัวเองไปว่าเราคือคนสำคัญ ฝากไว้ให้คิด ไม่ต้องเรียกร้องหาความเข้าใจจากใคร ถ้าตราบใดเรายังไม่เข้าใจตัวเอง เพราะคนแรกที่เราจะเรียกร้องหาความเข้าใจนั้น คือตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจตัวของเราเองแล้วไซร้ เราก็จะเข้าใจผู้อื่นเช่นกัน อันนี้เป็นข้อคิดส่วนตัวของสาวดอย ฝากไว้ให้คิด แลกเปลี่ยนข้อคิด เกิดเป็นคนดีได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเด่นเช่นใครๆ เพราะความดีนั้นไม่ได้ดีเพื่อที่จะเด่น แต่ดีเพื่อใจของเราเองจะได้เป็นสุข แล้วเมื่อไหร่ที่คิดดี พูดดี ทำดี สิ่งดีๆเหล่านั้นมันเกิดที่ใจของเรา การทำดีต่อผู้อื่น แม้นจะไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ไม่ได้เด่นเช่นใครๆ ก็ไม่ต้องน้อยใจ เพราะอย่างน้อยที่สุด ใจของเรามันรู้สึกดี แบ่งปันข้อคิด แลกเปลี่ยนข้อคิด ฝากไว้ให้คิด ความเมตตามีแต่พาให้จิตใจของเราเจริญ ตรงกันข้าม ความอิจฉาริษยามีแต่พาจิตของเราให้ตกต่ำ แล้วเราจะมีความเมตตาไว้ในใจ หรือจะบำเพ็ญความอิจฉาริษยาไว้ในใจ เราคือผู้เลือก เราคือผู้ที่จะได้รับผลกับความคิดและการกระทำเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกแบบไหนล่ะ แลกเปลี่ยนข้อคิด แบ่งปันข้อคิด ขอบคุณค่ะ